คุณหญิงผู้ร่ำรวยดูถูกสาวส่งของยากจน แต่คุณเชื่อไหม สาวคนนี้คือใคร จุดพลิกผันที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อความลับที่ซ่อนอยู่มานานถูกเปิดเผยทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ทำไมความรักและความผิดพลาดในอดีตถึงกลับมาทำร้ายชีวิตของพวกเขา อย่าพลาดการเปิดเผยที่อาจจะทำให้คุณต้องตกตะลึง กดดูตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่จากความเจ็บปวดอาจทำให้คุณพบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คุณหญิงผู้ร่ำรวยดูถูกสาวส่งของยากจน โดยไม่รู้ว่าเธอคือบุตรสาวที่พลัดพราก ในห้องรับแขกที่ตกแต่งหรูหรา เสียงเสียงกิ่งไม้ที่สะบัดจากลมเย็นๆนอกหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบ คุณหญิงชิชนกนั่งบนโซฟาหนังแพงหยิบกระเป๋าเพชรขึ้นมาดู ในขณะที่สาวส่งของยากจนยืนอยู่ตรงประตู สวมชุดที่ดูเก่าและทรุดโทรมไปตามกาลเวลา นี่เอาของมาส่งได้ยังไงใส่ชุดนี้มาที่นี่ได้ยังไง คุณหญิงชิชนกพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ดวงตาของเธอจับจ้องที่สาวส่งของอย่างไม่พอใจ เธอไม่เคยคิดเลยว่าใครจะกล้ามาทำงานส่งของในที่แบบนี้ สาวส่งของยิ้มเบาๆ เธอกลืนน้ำลาย สัมผัสถึงการดูถูกที่เจ็บปวดจากคำพูดนั้น เธอมองไปที่พื้นพยายามไม่ให้คำพูดของคุณหญิงทำให้ใจเธอสั่น แล้วทันใดนั้น คุณหญิงก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งตกจากกระเป๋าของสาวส่งของ มันดูเหมือนใบแสดงตัวตนอะไรบางอย่าง ทำไมถึงมีเอกสารนี้ คุณหญิงถามด้วยความสงสัย มือของสาวส่งของเริ่มสั่นเล็กน้อยขณะที่เธอยื่นมันให้ เมื่อคุณหญิงเปิดอ่าน ความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วห้อง ใบแสดงตัวตนที่เธอเห็นนั้นชื่อของสาวส่งของตรงกับชื่อที่เธอเคยได้ยินจากอดีต มันคือชื่อของลูกสาวที่หายไป น้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่เงยหน้าขึ้นมอง คุณคุณเป็นลูกของฉันเหรอ คำถามนั้นปล่อยออกมาจากริมฝีปากของคุณหญิงชิชนกอย่างไม่เชื่อ สาวส่งของยืนยังคงเงียบ เธอหลับตาลงช้าๆ ดวงตาของเธอเหมือนจะปิดบังความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ข้างใน คุณไม่เชื่อหรอกใช่ไหม สาวส่งของพูดเบาๆด้วยเสียงที่แผ่วลง แต่ฉัน ฉันคือลูกสาวของคุณจริงๆ เมื่อคำพูดนั้นหลุดออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องก็เหมือนจะหยุดนิ่ง ทั้งสองคนยืนเงียบกันอยู่นาน ในขณะที่คุณหญิงชิชนกยังคงไม่สามารถยอมรับความจริงนั้นได้ เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้น ทุกคำที่เคยพูดดูเหมือนจะย้อนกลับมาทำร้ายเธอเอง เธอไม่เคยรู้เลยว่าเวลาผ่านไปจนถึงขนาดนี้ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ น้ำตาของคุณหญิงเริ่มไหลลงมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เสียงสะอื้นของเธอดังก้องในห้องที่เคยสงบ สาวส่งของเงียบไป เธอมองไปที่แม่ของเธอที่ยืนตรงหน้า ในขณะที่ความรู้สึกที่สูญเสียไปกลับพุ่งเข้ามาในใจเธอ ไม่ต้องขอโทษค่ะ เสียงของสาวส่งของเริ่มแข็งกร้าว ฉันแค่ต้องการให้คุณรู้ว่าคุณทำผิดพลาดแล้ว ในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงหายใจของทั้งสองคนกลายเป็นเสียงที่ดังก้องในหู ความผิดหวังจากทั้งสองฝ่ายไม่อาจจะลบล้างได้ ประตูห้องที่ปิดลงนั้นเหมือนเป็นการปิดตำนานของชีวิตที่พลัดพราก ไม่มีคำพูดใดจะสามารถเยียวยาความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของทั้งสองได้แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองคนหันไปมองพร้อมกัน บรรยากาศในห้องยังคงหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความเครียด สาวส่งของถอนหายใจแล้วเดินไปเปิดประตู ทว่าผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นกลับไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นชายคนหนึ่งในชุดสูทหรูหรา เขามองมายังคุณหญิงชิชนกด้วยสายตาที่จริงจัง และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณหญิงครับเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดคุยกัน คุณหญิงชิชนกยืนขึ้นจากโซฟา สีหน้าของเธอยังคงไม่มั่นใจว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร เธอหันไปมองสาวส่งของ แล้วหันกลับมาหาชายผู้มาเยือน เรื่องอะไรคะ เสียงของคุณหญิงแหบแห้ง ผมมาเพื่อบอกคุณว่าลูกสาวของคุณ ชายคนนั้นหยุดก่อนจะพูดต่อ เธอไม่เพียงแค่พลัดพรากไปจากคุณตอนเด็กๆ แต่ยังเป็นผู้ที่ถือกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความลับที่คุณหญิงพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด ความเงียบเข้าครอบงำห้องอีกครั้ง สาวส่งของยืนมองไปที่คุณหญิงด้วยสีหน้าไม่มีความรู้สึกใดๆ เหมือนกับเธอกำลังรอให้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดถูกเปิดเผย คุณหญิงชิชนกยืนตัวสั่น มือของเธอจับขอบโต๊ะแน่น ความรู้สึกในใจเริ่มตึงเครียด เสียงหัวใจของเธอดังก้องอยู่ในหู อะไรนะคะ ความลับอะไร คำถามนั้นหลุดออกมาจากริมฝีปากของเธออย่างไม่ตั้งตัว ชายคนนั้นไม่ตอบทันที เขาหยิบเอกสารจากกระเป๋าและยื่นให้เธอ นี่คือหลักฐานที่จะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงสิ่งที่คุณหญิงได้หลบเลี่ยงมานาน คุณหญิงรับเอกสารมาด้วยมือสั่น เธอเปิดมันอย่างช้าๆ และสิ่งที่เห็นทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เอกสารนั้นไม่เพียงแต่บอกว่าเธอมีลูกสาว แต่ยังเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงเธอกับเหตุการณ์ในอดีตที่เธอพยายามจะลืม มันคืออะไรคะ สาวส่งของถามเสียงเบา คำถามนั้นเหมือนกับการสะกดจิตให้คุณหญิงกลับมามองอดีตที่เธอพยายามจะหลบหนี เธออ่านต่อไป เอกสารนั้นคือการพิสูจน์ว่าเธอเคยเกี่ยวข้องกับการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของสาวส่งของ สิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนคือ เหตุการณ์เหล่านี้ทั้งหมดเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเองในอดีต ในช่วงที่เธอยังเป็นหญิงสาวที่หลงเสน่ห์เงินทองและความมีอำนาจ คุณหญิงทิ้งเอกสารลงบนโต๊ะ และหันมามองสาวส่งของ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะทำอย่างไร สาวส่งของยืนเงียบ เธอไม่ตอบคำถามนั้นทันที เธอแค่ยืนมองคุณหญิง ในดวงตาของเธอมีแสงบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นการตอบคำถามนั้นในตัวเอง เวลาผ่านไป คุณหญิงรู้สึกได้ถึงความปวดร้าวที่แทรกซึมเข้ามาในใจ ในที่สุดเธอได้รู้ว่าการสูญเสียที่เธอคิดว่าเป็นแค่การพลัดพรากธรรมดา มันคือการที่เธอทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง และตอนนี้มันกลับมาเอาคืน เสียงของสาวส่งของดังก้องขึ้น มันสายเกินไปแล้ว เสียงของเธอสะท้อนกลับในห้องที่เคยเงียบสงบ ความรู้สึกที่แท้จริงของเธอไม่มีคำพูดใดๆอธิบายได้ ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากการพลัดพราก แต่มันคือความรู้สึกที่ถูกหักหลังจากผู้ที่เธอคิดว่าคือครอบครัว คุณหญิงยืนเหมือนคนหลงทาง ท่ามกลางความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสับสนและอึดอัด ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน เธอได้รู้แล้วว่าทุกๆสิ่งที่เธอคิดว่าผ่านไปนั้น ยังคงมีผลตามมาเสมอ และสิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้ คือเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี คุณหญิงชิชนกยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ น้ำตาหยดแรกเริ่มไหลลงจากขอบตา มันไม่ใช่แค่ความเศร้าที่เธอเคยรู้สึกเมื่อปีนั้น แต่มันคือความสำนึกผิดที่ลึกลงไปในจิตใจ ทุกการกระทำของเธอในอดีตกลับมาเผชิญหน้ากับเธออย่างไม่มีทางหนี คุณหญิง เสียงชายในชุดสูทดังขึ้นอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแล้ว คำพูดของเขาทำให้คุณหญิงรู้สึกเหมือนถูกดึงให้กลับไปยังความจริงที่เธอเคยพยายามหลีกหนี ทำไม คุณหญิงพูดเสียงเบาเหมือนกับเสียงจากในฝัน ทำไมถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ เหมือนกับว่าเธอไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้ ชายคนนั้นหายใจออกหนักๆ เขาไม่ตอบคำถามนั้นทันทีแต่กลับหันไปมองสาวส่งของ สาวส่งของยืนนิ่งเธอไม่ได้แสดงท่าทีโกรธหรือเสียใจอะไร แค่ยืนอยู่ที่นั่นเงียบสงบเหมือนกำลังรอให้เวลาผ่านไป คุณหญิงรู้ไหมว่าการทิ้งลูกสาวของตัวเองไป มันสร้างบาดแผลที่ไม่สามารถหายได้ง่ายๆ ชายคนนั้นกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้แก้ไข คุณหญิงชิชนกสับสนและขัดแย้งในใจ เธอคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาทุกสิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับอำนาจและเงินทอง และตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเยาะเย้ยเธอ เพียงเพราะความผิดพลาดในอดีตที่เธอไม่เคยเผชิญหน้ามัน ทำอย่างไรดีคะ น้ำเสียงของคุณหญิงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน จากลูกสาวที่หายไปนานเกินไป จากทุกสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไป สาวส่งของเดินเข้ามาข้างๆเธอมองไปที่คุณหญิงด้วยสายตาที่แสนเจ็บปวด แต่ในสายตานั้นกลับมีแสงบางอย่างแสงที่บ่งบอกถึงการยอมรับ ทุกอย่างไม่ใช่แค่ความผิดของคุณ เสียงของสาวส่งของเบาๆมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นใหม่เท่านั้น คำพูดนั้นเหมือนเป็นการปลอบประโลม แต่กลับทำให้คุณหญิงรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกดึงให้ลุกขึ้นจากหลุมลึกของความผิดพลาด เธอไม่สามารถหนีจากมันได้อีกต่อไป และในขณะนั้นเอง เธอรู้สึกได้ถึงความรักที่เธอสูญเสียไปในอดีตความรักที่ถูกหลอกลวงโดยตัวเธอเอง ฉันอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง สาวส่งของพูดด้วยเสียงที่มั่นคง ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ในฐานะลูกและแม่ แต่มันคือการเริ่มต้นที่มีความจริงใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณหญิงเงียบ เธอเพียงแค่ยืนฟังคำพูดนั้น ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ไม่ใช่แค่ความเสียใจหรือความโกรธ แต่ยังมีความหวังบางอย่างที่เริ่มเกิดขึ้นในใจของเธอ ฉัน ฉันยินดีที่จะพยายามให้มันสำเร็จ เสียงของคุณหญิงเริ่มค่อยๆฟื้นกลับมา แต่เราไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ในทันที เราต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสิ่งต่างๆให้กลับมาเป็นปกติ สาวส่งของยิ้มให้เธอ ใช่ค่ะเราต้องให้เวลาค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดมือไป ทั้งสองคนยืนมองหน้ากันเงียบๆ เวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ในบรรยากาศนั้นกลับมีความหวังที่เริ่มเบ่งบานขึ้นจากความมืดมิด ในที่สุด ความเจ็บปวดจากอดีตที่เคยทับถมอยู่ในใจของทั้งสองคน กลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า และในขณะที่เวลาผ่านไป พวกเขาจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับในความผิดพลาดและการเริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริงคุณหญิงชิชนกยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ น้ำตาหยดแรกเริ่มไหลลงจากขอบตา มันไม่ใช่แค่ความเศร้าที่เธอเคยรู้สึกเมื่อปีนั้น แต่มันคือความสำนึกผิดที่ลึกลงไปในจิตใจ ทุกการกระทำของเธอในอดีตกลับมาเผชิญหน้ากับเธออย่างไม่มีทางหนี คุณหญิง เสียงชายในชุดสูทดังขึ้นอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแล้ว คำพูดของเขาทำให้คุณหญิงรู้สึกเหมือนถูกดึงให้กลับไปยังความจริงที่เธอเคยพยายามหลีกหนี ทำไม คุณหญิงพูดเสียงเบาเหมือนกับเสียงจากในฝัน ทำไมถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ เหมือนกับว่าเธอไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้ ชายคนนั้นหายใจออกหนักๆ เขาไม่ตอบคำถามนั้นทันทีแต่กลับหันไปมองสาวส่งของ สาวส่งของยืนนิ่งเธอไม่ได้แสดงท่าทีโกรธหรือเสียใจอะไร แค่ยืนอยู่ที่นั่นเงียบสงบเหมือนกำลังรอให้เวลาผ่านไป คุณหญิงรู้ไหมว่าการทิ้งลูกสาวของตัวเองไป มันสร้างบาดแผลที่ไม่สามารถหายได้ง่ายๆชายคนนั้นกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้แก้ไข คุณหญิงชิชนกสับสนและขัดแย้งในใจ เธอคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาทุกสิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับอำนาจและเงินทอง และตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเยาะเย้ยเธอ เพียงเพราะความผิดพลาดในอดีตที่เธอไม่เคยเผชิญหน้ามัน ทำอย่างไรดีคะ น้ำเสียงของคุณหญิงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน จากลูกสาวที่หายไปนานเกินไป จากทุกสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไป สาวส่งของเดินเข้ามาข้างๆ เธอมองไปที่คุณหญิงด้วยสายตาที่แสนเจ็บปวด แต่ในสายตานั้นกลับมีแสงบางอย่าง แสงที่บ่งบอกถึงการยอมรับ ทุกอย่างไม่ใช่แค่ความผิดของคุณ เสียงของสาวส่งของเบาๆ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นใหม่เท่านั้น คำพูดนั้นเหมือนเป็นการปลอบประโลม แต่กลับทำให้คุณหญิงรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกดึงให้ลุกขึ้นจากหลุมลึกของความผิดพลาด เธอไม่สามารถหนีจากมันได้อีกต่อไป และในขณะนั้นเอง เธอรู้สึกได้ถึงความรักที่เธอสูญเสียไปในอดีต ความรักที่ถูกหลอกลวงโดยตัวเธอเอง ฉันอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง สาวส่งของพูดด้วยเสียงที่มั่นคง ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ในฐานะลูกและแม่ แต่มันคือการเริ่มต้นที่มีความจริงใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณหญิงเงียบ เธอเพียงแค่ยืนฟังคำพูดนั้น ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ไม่ใช่แค่ความเสียใจหรือความโกรธ แต่ยังมีความหวังบางอย่างที่เริ่มเกิดขึ้นในใจของเธอ ฉัน ฉันยินดีที่จะพยายามให้มันสำเร็จ เสียงของคุณหญิงเริ่มค่อยๆฟื้นกลับมา แต่เราไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ในทันที เราต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสิ่งต่างๆให้กลับมาเป็นปกติ สาวส่งของยิ้มให้เธอ ใช่ค่ะเราต้องให้เวลาค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดมือไป ทั้งสองคนยืนมองหน้ากันเงียบๆ เวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ในบรรยากาศนั้นกลับมีความหวังที่เริ่มเบ่งบานขึ้นจากความมืดมิด ในที่สุด ความเจ็บปวดจากอดีตที่เคยทับถมอยู่ในใจของทั้งสองคน กลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า และในขณะที่เวลาผ่านไป พวกเขาจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับในความผิดพลาดและการเริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เวลาผ่านไปหลายปี การเยียวยาของความสัมพันธ์ระหว่างคุณหญิงชิชนกและสาวส่งของได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้อีกแล้ว แม้จะมีความยากลำบากในชีวิตที่ยังคงท้าทาย แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันร่วมกัน ในวันหนึ่งที่อากาศสดชื่น คุณหญิงชิชนกและลูกสาวของเธอเดินเคียงข้างกันในสวน ดอกไม้ที่เคยบานสะพรั่งในอดีตตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดี ทั้งสองคนหยุดมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆขาวลอยเลือน ไม่มีคำพูดใดๆจำเป็น เพียงแค่การเดินไปข้างหน้าพร้อมกับรอยยิ้มที่ทั้งสองคนเข้าใจดีว่า มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ แต่คือการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดร่วมกัน สาวส่งของเงยหน้ามองคุณหญิง และพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แม่คะ ฉันไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้ คุณหญิงมองลูกสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก แม่ก็ไม่คิดเช่นกัน แต่บางครั้งการเสียสิ่งที่รับไปอาจทำให้เรารู้คุณค่าของมันมากยิ่งขึ้น ทั้งสองยิ้มให้กัน แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ และทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุข เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่มีความหมายจริงๆ ในตอนสุดท้าย ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้อยู่ด้วยกัน ในฐานะครอบครัวที่เติบโตไปพร้อมกัน การเริ่มต้นจากความผิดพลาดทำให้พวกเขากลับมาค้นพบความรักที่แท้จริง และนั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาจะรักษาไว้ตลอดไป เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การฟื้นคืนจากความเจ็บปวด แต่มันคือการเติบโตและการค้นพบสิ่งที่มีค่าในชีวิต แม้กระทั่งในวันที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นความรัก ซึ่งสามารถเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างได้ และในที่สุด การเดินทางครั้งนี้ก็ได้จบลงที่จุดที่พวกเขาทั้งสองคนรู้ดี ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ขอแค่มีความรักและความเข้าใจกัน ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิต